สวัสดีครับ พบกับตาเปียกับ
เดี๋ยว เทใส่อ่ะ
ตาเปียกับน้อง น้องมินนี่อ่าหันใส่กล้องก่อน
ยาเทเลยเหรอ
อ่าแต่วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ใส่เยอะแค่ไหน ใส่เยอะแค่ไหนไม่
วันนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันน้อง
เอาแค่ไหนก็ได้เหรอ
วันนี้เราจะมาทำ
ก็หยิบสิหยิบไม่ต้องเทหยิบ
วันนี้เราเราจะมาทำอะไรกันนะ
น้ำอัญชัน
น้ำอัญชันกันนะอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะเออตาก็ลืมสวัสดี สวัสดีครับอ้าว
เอาแค่ไหน
มีขั้นตอนอะไรบ้างครับเนี่ยเดี๋ยวผมพบกับน้องมินนี่เลยอ่ะ
อ่ะ
พอก่อนไหม
เดี๋ยวจะเอาแค่นี้
อืมอ่าแล้วเราก็เอาไปต้ม
เอากี่อัน
มายกหม้อมา ยกมา
อ่ะตามไปเลยครับ
ดี
หนูพาท่านผู้ชมไปด้วย ไปได้ไหม ครัวสะอาดไหม <laughs> เดี๋ยวเราเราจะตามไปหาดูครัวมินนี่กัน <laughs> ว่าสะอาดแค่ไหน อ่ะตามไปดู
นี่นี่นี่ตรงนี้มาตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวกำลัง <laughs> กำลังลากอยู่
แหม เหยียบเหยียบเหยียบลูก
อ่าเฮ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวยายจุดให้หน่อย ขั้นตอนก็เดี๋ยวยายจุดให้ โอเค อืม ต้มนานไหมคะ
น้ำ
ต้มจนเดือด
นาน
แล้วเราใส่น้ำตาลตอนไหน
อืม
หนูก็อธิบายสิ
การที่มันเป็นน้ำ
อืมตอนที่เราเป็นน้ำเหรอ
หมายถึงยังไง หนูก็อธิบายไปสิ
แล้วมันเราก็จะใส่น้ำตาลแล้วเราก็จะตักน้ำใส่แก้วแล้วเราก็จะเอาน้ำใส่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
แล้วเรา
เดี๋ยวตอนนี้เราจะรอรอต้มน้ำก่อนให้มันเดือดใช่ไหมคะ
ใช่
อืมเดี๋ยวเรา
ก็พัก
เดี๋ยวเราค่อยอธิบายขั้นตอนต่อไป
ก็พักก่อน แล้วค่อยมาตัดต่อ
อ่าเดี๋ยวเราพักก่อนเนาะเดี๋ยวให้มันต้ม
เดี๋ยวเราก็กลับมาดูอีกทีนึง
อ่า อ่าเดี๋ยวเราค่อยพักเดี๋ยวเราพักมาเดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งว่า ว่ามันขึ้นหรือยังเนาะเนี่ยนะครับต้มน้ำแล้วนะครับ แวบเดี๋ยวเราแวบไปก่อนเนาะ จิ้ว โอเค
แล้วก็ตาก็ไปตัดต่อเอาทีนี้
ตาตัดต่อไม่เป็นตาสดๆเลย
ก็ไปเรียนไง
ใช่เดี๋ยวไปเรียงอีกทีหนึ่ง
ในนั่นก็มีสอน เพราะว่า อย่างมันต้องใส่นั่น
ให้เพื่อนๆดูอะไรอ่ะตา
อ๋อไม่ไม่ตาหยุดวิดีโอไว้ไม่ไม่เดินนะ เออใช่มันจะค้างอยู่เห็นไหม มันจะไม่เดินแต่ว่ามันมันมันเห็นภาพเราอยู่
มาออกกล้องเป็น
ไม่
เป่า ภาษา
เฮ้ยยา
มาออกกล้อง มันจะได้ออกกล้อง
นี่
พูดมาออกทีวีอ่ะ
แกเลยนี่
ท่านผู้ชมจะได้เห็นต้องบอกอย่างนี้สิเอาไหม
ไม่เห็นกล้องอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำ
ไม่อย่าพูดว่ามาออกกล้อง
พูดไป
ถึงว่ามามา
อยากพูดอะไรก็พูดไป
ขยับมาทางนี้นี่เดี๋ยวจะได้เห็นท่านผู้ชมจะได้เห็นเชฟตัวน้อย
โอเค
เออพูดไม่เป็นเลย
ไลฟ์สด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวจะบอกวิธีวิธีการพูด หลังจากที่มันเดือดเรากลับมาดูอีกรอบใช่ไม่ค่อยใส่ค่ะ
เนี่ยตัดไป
มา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 
ตามไป
เอา
ตามไป
ดีกว่า
อ่า ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็
ไปลง YouTube ก่อน
อ่าเดี๋ยวเราพักก่อน
ยังกระซ้างมัน
ไปลง YouTube ก่อน
ไอ้ยังกระซ้างมัน
เอาไปลง YouTube ก่อนนะ
<laughs> พัก อ่า ตอนนี้เราพักก่อนให้มันเย็นก่อน พักไปจนกว่ามันจะเย็น ตอนนี้สี่นาทียี่สิบเจ็ดวิเอา เราจะบีบมะนาวเราได้มะนาวด้วยแล้วก็บีบใส่ที่โถนะครับ อ่าบอกด้วยชา อย่าแลบลิ้นสิคะอ่ะอย่าชิม <laughs> ชิม โอ้ยเนาะ อ่าเชฟใหญ่ช่วยหน่อย อ่า
บีบลงไปอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าให้ให้ให้หนูทำสิคะให้หนูเชฟทำ
นี่ ใส่เยอะไหม ใส่เยอะไหม
พอพอพอก่อน เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว โอ้เชฟใหญ่ใส่ไปสาม อ่าโอเค
นี่
ใส่ไปเยอะไหม พอแล้ว
เราต้องรอให้มันเย็นนะมินนี่
ใช่
กวนไหมกวนช่วยได้ไหม
พักไว้ก่อนตา
พักก่อนนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอให้
search ดูสิ
น้ำ น้ำอัญชันเย็นตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปผสมกับน้ำ มะนาวใช่ไหมลูก
แปล search ดูหน่อย
เชิญดูอะไรจ๊ะ
อัญชันเขาใส่มะนาว
โอ้โหต้องใช้คู่มือช่วยนะครับ แปลหลุดไม่ได้เพราะว่าถ้า
เอาคนคนมินนี่คนคนบอกว่าโอ้ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้า
เดี๋ยวยาย search ดูให้
ระวังลูกเดี๋ยวมันจะร้อนนี่เราก็พัดลมช่วยแล้ว แต่ก็ให้ช่วยมันพลิกก็ได้ อืม โอ้เด็กน้อยเล่นว่าวเว้ย
เด็กมาเลย มาจะพิมพ์ค่ะ มาเลย
นี่ครับกวนให้มันเย็น
ใช่ไหม
เนาะ กวนให้มันเย็นนะลูกเนาะ นี่ฮะ
ตาชอบอะไรเลยได้ค่ะ
อ่าแล้ววาง
หวานด้วยประมาณนั้น
กับเมนูน้ำอัญชันมะนาว
อ่าแล้วก็ใช้ตัวช่วยด้วยครับเดี๋ยวเราหยุดไปก่อนนะครับให้รอให้มันเย็นก่อน
เอาคน
อ่าคน
ใส่มะนาวลงไป
นี่ใส่มะนาวเดี๋ยวดูก่อนน้ำมะนาวเท่าไหร่อ๋อยังไม่ได้โชว์เลยครับ <laughs> ไปแล้ว อ่า
ลองชิมดูสิ
ไม่พอเหรอ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน
เฮ้ยนี่ไงมันเปลี่ยนแล้ว
อ่าเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีม่วงแล้ว โอ้ เป็นสีม่วงแล้วใช่ไหมใช่เชฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อืม
ดูมันจะรู้ ไม่พอก็ค่อยเติมมะนาว
อืมอ่ะคนไปเรื่อยๆลูก
สีม่วงจริงๆอ่ะ
เออเป็นสีม่วงจริงๆอ่ะ นี่ดูสิ
ใส่อีกไหม
ใส่อีกก็ได้
ใส่อีกก็ได้
แล้วแต่คุณจะเอาเปรี้ยวมากหรือไม่เปรี้ยวมาก
มันไม่เปรี้ยวหรอกมันแค่แบบ
อืมเอาเอาเข้าไปใส่เข้าไป อืมจวดเข้าไปเตียว นี่อ่ะนี่
คนคนค่ะคน
คนคนค่าคน อืม
พอยัง
พอยัง
อโย ถามถามตากล้องเหรอคะตากล้องบอกพอ
ตาชิมสิ
เอาชิมอ่าตักมาเชฟตักให้ชิมหน่อย
ว่าหวานพอยัง
มา เอาวางไว้นี่ก็ได้เอาเอามาวางนี้ก็ได้ โอเค อืมอืมยายใส่เข้าไปเออเอากวนอีก เดี๋ยวลูกใจเย็น ให้ไปชิมใช่ไหม ให้ไปเป็นหน่วยรบพิเศษ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม หวาน หวานอมเปรี้ยว สุดยอดเลย
มันมันเป็นเปรี้ยวหรอก
เอาอีกไหมเดี๋ยวเราต้องเอาช้อนอื่นเพราะว่าช้อนนี้แปรชิมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวน้ำลายมันจะ
เอาถือไว้ถือไว้ยายจะเทใส่นี่
ไปเอาช้อนมาอีกจ้ะลูก
ปิดพักไปก่อน
<laughs>
ยายจะเทใส่นี่โอ้เดี๋ยวไปเอาไว้นั่นมาตักดีกว่า
อ่ะ ไปเอากระบวยมาตักลูก ไม่ต้องตัดเอาแบบสดๆนี่แหละ ใช่ไหม เนาะ อืมเราจะได้รู้ว่าการทำมันเป็นยังไงเนาะเรา เราไลฟ์สดเลย <laughs> อ่า เป็นยังไงบ้างเชฟโอเคไหม
เยอะ
เยอะ <laughs> เกือบตกเอาวางเฉยๆลูก
เกือบตกเกือบตก
รสชาติเป็นไง
โอเคเลยวางหวาน
มันต้องเรียกเลย
อืม เบาๆใจเบาๆอย่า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 ตักเยอะอย่าจะตักเยอะเออพอสมควร
ได้เบาๆ
อืมโอเค
สวย
อ่าสวย กวักก็ต้องมีมีงอหน่อยนึง จวดเข้าไปโอเคแล้วทีนี้เราก็อาเชฟบอกว่าตอนนี้เราจะเอาไปใส่ตู้เย็นใช่ไหม
เรารอให้มันเย็นก่อนรอ
อืมเราให้มันเย็นก่อน
พี่อมสินไม่เห็นหรอก
โอเค อ่าทีนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยก็ถ้าเอาไปกินก็เอาใส่น้ำแข็งก็กินได้เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่อ้าว
รอเย็น
นี่นะครับ เราสองคนตาเปียกับมินนี่ได้มาทำน้ำอัญชันแล้ว นะครับตามที่เราไปซื้อวัตถุดิบมาอ่า เอาพูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อย ถ้าใครสนใจก็เรียนรู้ทำเหมือนมินนี่ได้
จะเอาไป ถ่ายคลิป อยู่ใน ยูทูบนะ
ใช่เดี๋ยวติดตาม ช่องหนูได้นะคะกับตาเปีย
ใช่
สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้เราขอตัวสองคนลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเราจะทำอะไรอัญชันทอดใช่ไหม
บ๊ายบาย ใช่
อ่า
บ๊ายบาย
อ่าบายบายอ่าตาเปียขอลาไปก่อนนะครับวันนี้เราทำน้ำอัญชันสองคนตายายสามคนนะครับกับผู้ช่วยเชฟใหญ่ นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
เชฟน้อยเชฟน้อยไม่ใช่เชฟ
เดี๋ยวจะมาทำอัญชันทอดนะครับเชฟ
เชฟ
ใช่ไหมเชฟ บายบาย
บ๊ายบาย
เชฟน้อย
บายบาย